ถ้าเล่าเหตุการณ์จับกลุ่มก็ตอนนั้นบอกว่าพอเศร้าผมก็ไปนั่งกินข้าวกับพี่อเล็กก็กินกินอยู่แล้วพี่ปุงก็ไลน์เข้ามาบอกว่าทุกคนต้องจับกลุ่มผมก็โลภกับพี่เล็กเลยแต่บอกกับพี่เล็กขออยู่กับพี่แน่นอนอะไรอย่างเงี้ยพี่เล็กก็โอเคอยู่ด้วยกัน
เขาแจกโจทย์มาแล้วก็อยู่กับชีตกับ AA ก็ตอนนั้นก็มี3คนแล้วก็ขึ้นไป
แล้วก็รีบวิ่งขึ้นไปข้างบนเลยไปดูว่าทุกอย่างเป็นไงบ้าง ซึ่งก็วุ่นวายมากมีแบบคนจับกลุ่มอยู่ตรงนี้จับกลุ่มอยู่ตรงนั้นอะไรอย่างนี้
ผมอยากร้องไห้ส่งมาดึกมากครับผมกำลังจะนอนแล้ว แล้วคือผมง่วงมากครับคือแทนที่ผมจะเดินเข้าไปในกลุ่มเลยแล้วผมแบบว่าเอ้ยผมยืนด้วยได้ไหมผมยืนแบบ สุดท้ายพี่เล็กแบบเอ้ยมาไหมผมก็โอเคไปอยู่กับพี่เล็กก็ได้
เจอแม่ดอกเสร็จปุ๊บเจอจัง
ก็คือผมอยู่ในห้องน้ำและไม่รู้เรื่องอะไรเลยตอนนั้นเป็นคนที่ช้าที่สุดในไทม์ไลน์ทั้งหมดแล้วแต่ผมก็เลยต้องมาอยู่ที่นี้
เจอจังเสร็จก็เจอยูที่นอนอยู่
ตอนนั้นผมกำลังแบบแปรงฟันเตรียมนอนแล้วโอ้โหอาบน้ำเสร็จแล้วท่านก็เดินมาหงอยๆเข้าไปในห้องน้ำทำธุระนะครับแบบแป๊บนึงพี่รันเปิดมาอย่างเฮ้ยพี่ปุงส่งมาแล้วพี่ปุงส่งมาแล้วแล้วพี่รันก็วิ่งกลับเข้าไปในบ้านจากห้องน้ำแบบที่โพกแค่ผ้าขนหนูไปเลยกลับเข้าไปก็คือไม่เหลือแล้วฮะทุกคนอยู่กันเป็นก้อนก้อนก้อนแล้วผมก็เลยแบบไปนอนแล้ว
ก็เลยได้มาเป็นกลุ่มที่แบบกลุ่มสุดท้ายที่ได้เลือกเพลงครับก็คือเป็นกลุ่ม7ก่อนที่ เราจะมาแยกกันเข้า mission 2
เอาจริงๆลึกๆก็ แอบแบบว่า <sighs> คิดว่าอยากให้แบบว่าพี่ director เขาเป็นคนจัดกลุ่มให้แหละครับอาจจะมีแบบพี่ๆหลายๆคนที่แบบเขาเก่งๆก็อยากรู้สึกอยู่กับคนที่แบบสามารถแบบว่า สามารถพัฒนาทั้งทีมได้อะไรเงี้ย
สวัสดีครับพวกเราทีมยูครับ ต้องมีท่าต้องมีท่า
ทีมยูครับทีมยู
ชื่อทีมเราเราจะเรียกทีมเราว่าอะไร
เราชื่อทีม Unexpected ไหม
อะไรนะ
Unexpected
ถ้าสมมติเราทำให้แบบมัน unexpected จริงๆไม่ได้มันจะดูแบบกลายเป็นโง่เลยนะ
ไม่เราหมายถึง เราแบบไม่ได้ expect ว่าเราจะมาอยู่ด้วยกันไง
ขอคิดหน่อยคิดหน่อย
ชื่อทีมเป็นตัวอักษรภาษาอังกฤษหนึ่งตัว
ยูไหมยู
มีใครอยากเอายูยกมือขึ้น
ยูไม่ได้ยูเรื่องยูอ่ะยูไปเอายูไป
ยูโอเคเราเลือกยูกัน
ทีมอะไร
You and me and I love you
เป็นไง NCT U เฮ้ย for you
อี NCT U
For you yeah
for you
Set for you
จริงๆแล้วกลุ่ม 7 ไม่ได้เลือกเพลง เพราะว่าเราเป็นกลุ่มสุดท้าย ที่ส่งชื่อเพลงเข้าไป เลยเพลงที่เราได้ก็คือเพลง Case 143 กับเพลง Peaches ซึ่งเป็นเพลงที่เหลือมาจาก 3 กลุ่ม
Case 143 อ่ะคือผมชอบเพลงนี้ชอบดูมากชอบแบบว่า performance มากแต่เคยบอกกับตัวเองว่าไม่อยาก performance เพลงนี้เลยครับแต่พอสุดท้ายได้มาทำจริงๆก็ต้องลองดูครับ
ผมรู้สึกว่าเพลงมันส่งเสริมผมผมก็รู้สึกใจชื้นขึ้นมาหนึ่งอย่างละแล้วผมก็ โอเค มันก็มี หลายอย่างที่ทีมเราทำได้
ก็ตอนแรกไม่ได้คิดอะไรมากเพราะว่าก็แค่คิดว่าแค่แบบส่งชื่อเข้าไปใครใครก็ส่งชื่อเข้าไปได้ แต่ว่าพอส่งชื่อเข้าไป แล้วก็กลายเป็น leader ก็งงเลยตอนแรกก็คิดว่าอาจจะแค่เป็นคนคุยกับพี่ปุงอะไรอย่างนี้ แต่พอในกลุ่มอื่น leader แบบเริ่มทำงานเป็น leader จริงๆอ่ะ ก็พยายามแบบว่า lead กันเพราะว่าจริงๆแล้วเองก็เคยเต้น Case 443 มาก่อน เลยก็เป็นคนหนึ่งที่สามารถต่อท่าให้เพื่อนหรือว่าเก็บลายอะไรอย่างเงี้ยให้เพื่อน
ก็ position ที่เลือกมาก็น่าจะเป็น dance ทั้งสองเพลงเลยครับ เพราะว่า ส่วนเรื่องร้องเรื่องแรปอะไรอย่างงี้ก็แบบมีคนอื่นในกลุ่ม7ที่แบบทำได้กันอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
Rolling in the deep inside my head, you got me bad.
โอเคเอ๊ะ
จริงๆเราก็ พอใจที่เป็น lead vocal เพราะได้ท่อนที่อยากร้อง แล้วก็ได้ท่อนที่รู้สึกว่าเหมาะกับเอ
Position ผมต้องเกี่ยวกับการร้องอยู่แล้วเพราะผมเต้นไม่เป็นนะเพิ่งมาเริ่มเต้นเองผมไม่รับรู้ถึงแบบว่ามันมีตำแหน่ง main vocal ใน2เพลงนี้สักเท่าไหร่เพลงแรกมันก็จะวนๆแล้วก็ไม่ได้มีท่อนไหนที่แบบ peak เป็นพิเศษก็จะมีท่อนเพียงเล็กนิดหน่อย
ตำแหน่งของเพลง K-pop คือ lead vocal ครับแต่ว่าจริงๆ ตัวที่เล็กรู้สึกเองอ่ะเหมือนจะเป็น แรปเปอร์มากกว่าเพราะว่า มันจะเป็นท่อนแรปซะส่วนใหญ่ รู้สึกว่ายังไม่ค่อยแม่นยังไม่ค่อยได้เพราะว่ามันเป็น part แรปที่เล็กยังไม่ค่อยถนัดก็เลยมีความกังวลแบบเยอะครับ
ส่วนมากท่อนที่พี่เล็กได้ใช่ไหมเป็นท่อนเสียงสูงมันเป็นท่อนที่ต้องใช้เสียงสูงแบบแรปเสียงสูงร้องเสียงสูงถ้าผมคุยกับพี่เล็กจริงๆแล้วพี่เล็กก็ไม่ได้อยากได้หรอกครับแต่ว่า มันไม่มีใครทำได้ดีเท่าพี่เล็กแล้วคือพี่เล็กทำท่อนพวกนี้ดี
You got me losing patience, got 수 없는 emotion.
แมทเป็น main vocal ยูก็เป็น main vocal เหรอคือผมไม่มั่นใจ position อะ
신속하게 내게로 moving on my way.
กับหลายๆคนบอกว่าท่อนผมก็เป็น main vocal แต่สำหรับผมผมรู้สึกว่าเมื่อเทียบกับเพลงอื่นมันจะไม่ได้แบบ จ๋าขนาดนั้น มันจะเป็นท่อนที่แบบเพราะเฉยๆแต่ไม่ถึงขั้นแบบต้องใช้เทคนิคอะไรเยอะ
จะมีจังที่แบบเข้ากับเพลงนี้จริงๆแล้วทุกคนก็จะเห็นเป็นแบบเสียงเดียวกันว่าจังเป็น center แล้วจังก็ดูเด่นมากๆในเพลงนี้
เต้นแรปแต่เพลงแรกเป็น center ด้วย ครั้งแรกเลยเนี่ย
사건 발생 지문다 사건 심원지킨 멜로 케홀락등 빠져
자꾸 나는 자꾸 가는 넌 춘처가 어느 문제에 부여한 숙제.
I be your boyfriend 널 미치가다 대고 고저 타리스 no cap 너에게 하고 싶은 나를 가득 터서 my case 완벽한 맘 말해도 부족해.
พวกเราเป็นกลุ่มที่ดูลงตัว แล้วก็ รู้สึกว่าได้เพลงที่ส่ง ทำให้เห็นสี ที่แตกต่างจากสีเดิมๆของตัวพวกน้องเอง
มีอนาคตมาก ร้องคือมีหลายคนที่แบบเซอร์ไพรส์อย่างอยู่ดีๆชีตก็ดูแข็งแรงแล้ว แล้วก็จังก็ดูมีความสุขมากที่ได้ลองเสียงนี้สักทีนะคะ